ไข่เจียวมาใกล้ๆมาลูกมา ให้เพื่อนๆดูที่ว่าถ้ายังไม่อาบน้ำเป็นยังไงมาแล้ว ออกมาแล้วออกมาแล้ว อันนี้คือยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำให้นาง เพราะว่า <laughs> อากาศเย็น <laughs> เลยย่ำอันนี้คืออาหารเม็ด <laughs> มาลูกมา ดูย่ำอาหารเม็ดมา โอ้ <laughs> ดูโชว์ ย่ำอาหารเม็ดมา สัญญากันแล้วว่าจะไม่เอากระดองไปถูตามขอบโต๊ะขอบประตูนะถลอกหมดแล้ว เด็กอ้วนเด็กอ้วนดูเด็กอ้วนเดินกันแล้ว เดี๋ยวเขาหลบกล้องอีกนะแม่จะปิด แม่จะปิดกล้องนะคะ ดูกันขำๆเนาะแป๊บเดียวเนาะบ๊ายบายไปละหลบไปละหลบไปละ <laughs> หลบอีกแล้ว